เขาบอกว่าคนพิการทำไมไม่ทิ้งไปอย่างนั้นก็ทิ้งไม่ได้ค่ะมีหลานคนเดียว ก็เลี้ยงมาก็รักมา
บนทางลูกรังที่ร้อนแล้ง สองชีวิตยายหลานยังต้องเดินทางอีกยาวไกล จุดหมายก็คือสวนมะลิของชาวบ้าน ที่ยายดาวมาขอซื้อ โดยต้องเก็บเอง จึงจะได้มะลิราคาถูกมาร้อยมาลัยขาย เป็นรายได้เลี้ยงดูหลานชายวัย10 ขวบ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
เขาท้องได้6 เดือนเขาเกิดค่ะแต่ที่นี่คุณหมอเขาบอกว่าเขาคลอดออกมาเขาก็บอกว่าคุณยายหมอลูกของเขาเนี่ยไม่เต็มไม่สมบูรณ์ไม่เต็มร้อย
ชีวิตหนึ่งเกิดมาไร้พ่อแม่ดูแล มีเพียงยายที่ไม่มีที่อยู่อาศัย และรายได้ที่แน่นอน ร่างกายของน้องก๋วยเจ๋งที่ไม่สามารถเดินได้ เป็นชีวิตที่ยากลำบาก หนำซ้ำโรคลมชักของน้อง ทำให้ยายดาวไม่สามารถปล่อยน้องให้อยู่ตามลำพังได้
ไปไหนไปด้วยกันหมดไม่เคยทิ้งค่ะเก็บดอกมะลิก็เอาปลาลานไปด้วยไปกลางร่มอยู่นั่นแหละ
ในช่วงวันพระ ยายต้องพาหลานไปตลาดเพื่อขายพวงมาลัยตั้งแต่ก่อนเที่ยงคืน กว่าจะเสร็จก็เกือบเช้า เพื่อเตรียมตัวพาน้องก๋วยเจ๋งไปเรียนที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา แม้ระยะทางจากบ้านจะไกลและลำบากมาก แต่ยายก็พาน้องไปทุกครั้ง
ในเรื่องพัฒนาการของน้องนะคะ ในเรื่องการกระตุ้นพัฒนาการแล้วเรื่องการเอาใจใส่ในเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยน้องกับยายเนี่ยให้อะไรนะคะ ให้ความร่วมมือเราดีมาก
แต่ปัจจุบันสภาพบ้านที่อาศัยอยู่ก็ทรุดโทรมเป็นอย่างมาก สร้างความลำบากให้กับสองยายหลาน
น้องก๋วยเจ๋งกับคุณยายนะครับมีสภาพความเป็นอยู่ที่ลำบากมากนะครับบ้านช่องก็ไม่มีอยู่นะครับก็ต้องมาอาศัย บ้านในส่วนที่ทาง <coughs> เทศบาลนะครับได้ มอบหมายให้อยู่ก่อนเป็นการชั่วคราวนะครับ ก็วอนผู้ เมตตาใจบุญนะครับ ได้ให้ความกรุณาอุปการะดูแลน้องก๋วยเจ๋งกับคุณยายด้วยนะครับ
บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนจำนวน 10,000 บาท คณะผู้บริหารร่วมมอบ 10,000 บาท พร้อมกับผู้มีจิตเมตตา ร่วมสมทบ 6,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้น้องก๋วยเจ๋งและยายดาว ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น